ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Car Parking กันด้วยนะครับ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนที่ติดตามใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะมาดูของแต่งในส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ก็ของแต่งคันแรกเลยนะครับ ก็เป็นคันนี้นะครับ Ford Mustang นะครับ ก็มีสปอยเลอร์หลังมานะครับ เป็นแบบเติมทองนะครับ แล้วก็จะมีไฟ ติดกับกระจังหน้าครับที่มาใหม่นะครับ ก็เลือกรูปแบบกันได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงคำว่า position นะครับ ซ้ายมือด้านล่างครับก็เป็นเลือกตำแหน่งนะครับ ก็มีสี่ดวง สองดวงบนล่างนะครับ แล้วแต่เลือกเลยนะครับ แล้วก็มีปรับสีได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเลยนะครับ คันต่อมานะครับ ก็เป็นคันนี้นะครับ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เป็นตัวคลาสสิกนะครับ เหมือนกับ Ford ตัวเมื่อกี้ครับ เป็นตัวคลาสสิกเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ มีของแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็มีแผ่นท้ายกระบะนะครับ แล้วก็ฮูดกระโปรงหน้านะครับ สปอยเลอร์หลังคานะครับ ทั่วไปนะครับ ต่อมาก็เป็นรถตำรวจนะครับ คันนี้รถดอทอะไรสักอย่างนะครับ ของแต่งก็มีสปอยเลอร์มาเพิ่มนะครับ กับฮูดกระโปรงหน้าเหมือนกันนะครับ ก็เป็นสปอยเลอร์เติมทองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับ ก็มี Silvia เอส สิบสาม นะครับ แต่เดี๋ยวไว้คันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่มีของแต่งเยอะที่สุดนะครับ ที่อัปเดตมานะครับ แต่งได้รอบคันนะครับ ก็มาคันนี้นะครับ ที่ Ford Mustang นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่เขาเอามาทำกันนะครับ Ken Block นะครับ ก็มีของแต่งก็คือชุดกระโปรงหน้าครับ เป็นเครื่องนะครับ โชว์เทอร์โบนะครับ เป็นสองเวอร์ชันนะครับ ต่อมาก็คันนี้ก็เป็น Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ N-Box เหมือนกันนะครับ ของแต่งก็มีแต่งท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกคันนะครับ เป็น Bugatti นะครับ ก็มี Active Spoiler นะครับ แต่ของแต่งไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวยเอาเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับ คันสุดท้ายนะครับ Silvia เอส สิบสาม นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรถที่มีของแต่งเยอะที่สุดที่อัปเดตมานะครับ ก็มีสปอยเลอร์นะครับ เลือกแต่งตามใจชอบได้เลยนะครับผม เบื้องต้นผมก็จะเลือกเป็นอันนี้ก่อนนะครับ แต่งเล่นๆนะครับ กันชนหลังผมก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ผมก็เลือกอันนี้นะครับ ของแต่งฝากระโปรงนะครับ ผมก็จะไม่ใส่นะครับ จะโชว์เครื่องนะครับ ซุ้มโป่งข้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนครับ ว่าจะเอาเป็นอันไหนครับ ผมชอบนะครับ อัน อันสุดท้ายนะครับ อันที่สามนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาแต่งทำสีกระจกนะครับ ผมก็จะถอดกระจกออกนะครับ สปอยเลอร์ผมก็เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ ตูดมันโล่งๆนะครับผม ผมก็ถอดกระจกออกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูภายในตัวเกมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลดเสียงเพลงแล้วก็เพิ่มเสียงเกมให้ฟังนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นว่ามีเปลี่ยนเสียงใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเสียงอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เสียงชนนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น เสียงเหมือนชนไม้นะครับ ชนกำแพงก็เปลี่ยนไปนะครับ เสียงกระจกแตกจะน้อยลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เห็นบอกว่าเห็นน้องในช่องน้อง เอฟ ซี นะครับ บอกว่าเสียงเบรกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเบรกแล้วก็ดิฟให้ดูนะครับ ว่ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ ก็ลองฟังกันดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ว่ามันมีเสียงอีดอีดมากขึ้นนะครับ เสียงวีดวีดนะครับ เหมือนคนผิวปากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเข้าให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า มันอัปเดตมาใหม่หรือว่ามันมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าซีซั่น อัปเดตก่อนหน้านี้เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ ผมไม่ได้เล่นนะครับ ก็มันจะอยู่ที่ปั๊มนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงลานจอดนะครับ ก็เป็นจุดขายรถนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ ไม่รู้ว่าอัปเดตมาใหม่หรือว่ามีอยู่แล้วนะครับ ก็สะดวกเลยนะครับ ไม่ต้องไป เมืองหนึ่งหรือไปทะเลทรายนะครับ เพื่อขายรถนะครับ ก็ขายตรงปั๊มนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ตรงด่านไฮเวย์นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ติดตั้งมานะครับ ก็เป็นไฟกระจังหน้ารถนะครับ มันจะมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเข้าให้ดูนะครับ อันนี้ก็ตัดมาตอนที่ผมติดตั้งแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไฟกระจังหน้านะครับ สีฟ้าด้านหน้ารถนะครับ สี่ดวงนะครับ สังเกตที่ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับ ขีดสามขีดนะครับ ด้านล่างนะครับ มันจะมีสี่เหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็มีจุดๆอยู่ด้านในนะครับ ถ้ากดมันก็จะปิดนะครับ มันก็จะเปลี่ยนลูกเล่นนะครับ เป็นไฟกระพริบบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็มีกระพริบถี่หรือว่าเป็นเหมือนรหัสมอสนะครับ แล้วก็กระพริบช้ากระพริบเร็วนะครับ แล้วก็มีกระพริบสลับกันด้วยนะครับ ก็เลือกได้ตามใจชอบนะครับ ไปลองแต่งกันดูนะครับ ก็เป็นลูกเล่นใหม่นะครับ มีสลับกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ